แต่ว่ามันต้องมีแบบ Star Wars เห็นไหมพี่บอกแล้ว
บอกแล้วไม่มันไม่มีหรอก
ถ้าใครให้มาตาม โง่ยโง่ย ก็ไม่ได้อยากก็ไม่ได้อยาก จะเมาะจะเมาะอะครับอะครับ เอาเอาเสียงเสียง กูกู หายหายไปไปไหนไหนเฮ้ยเสียงกูเหมือนมึงมากเหมือนมึงมากลองพูดดิลองพูดดิ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
มาดิ อะไรกัน
อะไรกัน
เฮ้ยดาบ Star Wars ไปเดียวก็เจอละ
อย่าหยุดอย่าหยิบอย่าหยิบ
มึงไป
มึงมันคนชั่ว
ไปตรงไหน
กูไม่ไปดีกว่าแม่งหายากกว่าอีก
ตายหายากครับ ไปตรงเนินที่คุณเอ้ยทำไมเป็นสีขาวอะ
อะไรเป็นสีขาว
เดี๋ยวดิคุณเป็นสีขาวหรือเปล่า
อืมไง มึงรู้เหรอ
อืม
นี่มึงโง่ปะเนี่ย
ไปต่อ
ไปเกาะกลางกัน
ไปตรงกลาง ตรงกลางมีดาบ Star Wars ด้วย เราต้อง
ในตู้เซฟน่าจะมี
ไม่สามารถไม่ได้ มึง
อ๋อ ลงช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม
ดูแล
เฮ้ย
ได้
ไม่ลงด้านบนดีกว่าลงด้านบนลงด้านบน
เฮ้ยไม่มีดาบ Star Wars ระวังนะแม่ แม่กูลงตรงช่องไม่ได้แล้วอะ เพราะว่า
ช่วยกูด้วย
กูก็ไม่ไหวเลย
ไม่เคิน
มันไม่เห็นมึงหรอก
รอดตัวไป
ระวังนะด้านล่างมีคนหนึ่ง จะเป็นบอท ตัวนึงเป็นบอทตัวนึงเป็นคน
มันไม่รู้หรอ
ไม่สุดไม่สุดแม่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  ทำไมลูกสูนมันเป็นสีเหลืองเลยวะ หรอไม่ไง คนปะวะ
ใช่
แอบอะ ว่ามึงชิบหายแล้ว มึงจะไม่ทำแรง กูอยู่ด้านล่าง
มีคนไหม
มีคนนะแต่มันน่าจะออกไปแล้ว ตรงนั้นแหละ มีบอกคนหนึ่งนะ นั่นอะคนนั่นแหละ เอาไม่ใช่คนหรอ คนหนึ่งเป็นคน คน คนหนึ่งอะ ปืนหายไปแล้ว นั่นไง เฮ้ย ตับตาวอ มันก็ใช้เป็นดีกว่า
กูไม่เห็นจะต้องใช้อะไรให้เปลือง ใช้ระเบิดก็จบพลาน
แต่กูว่าน่าจะเป็น คนบอก เอออะไรวะเดี๋ยวมึงต้องเพิ่มยาด้วยนะ
กูจะไปรีบไปเพิ่มยาด่วนๆเลย มึงอยู่ตรงนี้ไว้กูจะรีบเข้ากล่องไปเพิ่มยา ระวังมีคนอยู่
มีปืนให้กูสักปืนนึงก็ดี
เอาไปเร็ว
กูเพิ่มยา
เนี่ยลูกซองก็มีไม่เอา พี่ให้ลูกซองไปลูกซองเขียว มาเอาเร็วลูกซองเขียว
อย่าเพิ่ง ไปไหนปืนปลด ในลูกซองเขียว
นู่นอะอยู่ในห้องไปแกะ
แต่มันไม่มีลูกกระสุนอะ
เดี๋ยวให้เอาไปเข้าไป
แม็กมี
อืม กระสุนเอาไปสัก สองนัด
สองนัดมันจะพอ
ไปไหม
เราไปหาที่ปลอมตัวกันบอก
ปลอมตัวอยู่ฝั่งนู้น
ชิบหายแม็ก
ตามมาตามมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนั้นน่ะมีที่ปลอมตัวอยู่นะ ตรงที่มันตายก็ตายตรงนั้นแหละ มาเร็ว เฮ้ย
ทำคานแล้วหนึ่งเร็วตามมา
กูทำทางแล้ว
ไม่มาฝั่งนี้
ปลอมตัวอยู่ตรงนี้ มามา คนปะ แม่เออ
ไอ้เหี้ยสายล่อไอ้เด็กเวน
เอาเว้ย
ไหนวะที่ปลอมตัวมึง
ตรงนั้น ต้องรีบไปฆ่าตรงกลางแล้ว
ปะ
ลูกกระสุนนะแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องเลย
อย่าไปโดนมันดิเด็กโง่
ฮะ กูนี่เหนื่อยจริงๆ
ก็เพราะมึงโง่
ตับตาบอเขาก็ใช้แบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ทำไม
กูนึกว่ามันฆ่าคนไม่ได้ด้วยระเบิด
มันฆ่าได้นะคนที่มีดาบสตาร์วอล
กูก็มีดาบ ไป ชิบหายตัวอะไร แม่แม่แม่เปิดให้กูหน่อย
รีบเข้ามา เอาผลยาเร็ว
คุณยา
เพิ่มให้พี่น่ะ
เฮ้ยมึงอย่ามาอยู่ เอ้า
พอปะ ในนี้แน่เลย
ไม่มี
ใครมันจะมาเอายาใหญ่วะไม่มีที่แล้วอะ
กูก็ไม่มีที่
พี่อันเนี้ยเผื่อเจอ Star Wars พี่จะได้ใช้เนี้ยเอาไว้สู้กับมันอะ
เฮ้ย กูไปทำอะไรแถวนี้ เสร็จแล้ว
ฮะ มันขึ้นมึงอ่อนอ่ะ ตายง่ายตลอดอ่ะ บอกอยู่ให้ระวังตลอดให้ระวังไว้ตลอดให้ระวังไว้ตลอด บอกตั้งแต่เมื่อก่อนแหละไอตอนนั้นก็โดนกูบอกว่า ไมเคิล ไอตอนนั้นกูยังยกให้นะแต่ครั้งนี้กูก็บอกไปแล้วว่าเมื่อก่อนอะ ใช้กันเดี๋ยวก็แตกกันไปนานๆ